ปังมาก แอนโทเนียโพซิ้วเดินสับๆ เข้ารอบ 20 คน มิสยูนิเวิร์ส 2023 สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ โดยในช่วงเช้าวันนี้ 19 พฤศจิกายน เวลาประมาณ 8 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย การประกวดนางงามมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 72 จัดขึ้นที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ การประกวดนางงามเวทีระดับโลกอย่างมิสยูนิเวิร์ส 2023 ที่มีนางงามกว่า 80 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมประกวด ปีนี้ไทยได้ส่งสาวสวยอย่างแอนโทเนียโพซิ้ว มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 เป็นตัวแทนประเทศไปร่วมชิงมงกุฎในครั้งนี้ด้วยค่ะ การประกวดใช้ระบบคัดเลือกสาวงามเข้ารอบ โดยรอบ 20 คนสุดท้าย 10 คนสุดท้าย 5 คนสุดท้าย และ 3 คนสุดท้ายค่ะ เพื่อเฟ้นหาสาวงามเพียงหนึ่งเดียวที่เหมาะสมกับตำแหน่งนางงามจักรวาล ทั้งนี้แฟนๆ ร่วมลุ้นกันได้เลย เพราะแอนโทเนียโพซิ้วตัวแทนจากประเทศไทย มีรายชื่อผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย การประกวด Miss Universe 2023 แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ